สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอีสานตอนใต้นะครับผมเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับมื้อนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมื้อที่ผมเดินทางมาฝนตกมาตลอดทางเลยนะครับที่เดินทางมาจากสกลนครมุ่งหน้ามาที่อุบลราชธานีนะครับอีสานใต้นะครับและมื้อนี้นะครับผมก็ได้มา ทักทายเพื่อนๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับก็เลยได้มาหาอาหารเช้าๆกินนะครับอาหารเช้าอยู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับบอกว่าจะเป็นก๋วยจั๊บยวนนะครับแล้วก็ปอเปี๊ยะสดก๋วยจั๊บสดนะครับก็อยู่บริเวณหน้าร้าน ประเทืองนะครับประเทืองนี่ก็เปิดมากว่าสามสิบกว่าปีแล้วนะครับร้านนี้ก็ถือได้ว่ามีอาหาร ยวนนะครับแบบโอ้โหเมนูหลากหลายเมนูเลยนะครับและก็มื้อนี้ผมจะลองชิมนะครับบอกว่าจะเป็นไข่กระทะนะครับว่าจะเป็นก๋วยจั๊บยวนนะครับที่ขึ้นชื่อของทางเมืองอุบลราชธานีเลยนะครับไปไปเบิ่งกันครับว่าร้านประเทืองนี้นะครับจะอร่อยสมคำล่ำลือบ่
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
สวัสดีครับตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่ร้านประเทืองนะครับนี่คือเจ๊เจ้าของร้านนะครับโกตีก็มากินครับ ร้านนี้ร้านดังครับท่านใดที่เดินทางมาที่เอ่อ อุบลราชธานีนะครับชื่อร้านชื่อประเทืองนะครับร้านประเทือง ก็จะมีพวกก๋วยจั๊บเนาะแล้วก็อาหารเวียดนามทั้งหมดเลยนะครับเบิ้งเซอร์เราก็หูครับเวียดนามแน่นอนแล้วก็มีไข่กระทะด้วย เอาละครับมื้อนี้ผมสั่งไปก็มีหลายอย่างอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับก็จะมีนี่แหละครับเป็นก๋วยจั๊บยวนนะครับท่านใดที่เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีบอกไว้ก่อนว่านะครับต้องมาที่ร้านประเทืองนะครับ
เส้นอะไรอ่ะ เส้นอะไร เส้นนอด
ครับ
เป็นดังเดิมนะ
สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับอาหารเวียดนามนะครับก็สามารถเดินทางมากินได้นะครับดูใน Google Map ได้เลยนะครับผมก็เบิ่งใน Google Map นะครับก็ตามมาเลยนะฮะประเทืองนะครับเจ๊ประเทืองที่กำลังเอาเส้นลงนี่แหละครับ เป็นคนไทยเชื้อสายเวียดนามนะครับ กับอาหารทั้งหมดกันนะครับจะเป็นอาหารเวียดนามเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ในส่วนตรงนี้เป็นโซนของไข่กระทะนะครับ ไข่กระทะนี่ก็จัดซื้อเป็นอาหารยวนเนาะเป็นอาหารเวียดนะฮะอาหารเวียดอันนั้นเป็น ขนมปังนะครับขนมปังนะฮะ ขนมปังยัดไส้เนาะ
เชียง
เจ้าเป็นคนเวียดอยู่วะ
บอค่ะเป็นคนเวียดค่ะ
ไม่ อ๋อคนอุบลเนาะคนอุบล นี่ครับก็จะมีไส้อ่า กุนเชียงนะครับกุนเชียงแล้วก็ อันนี้หมูย่อเนาะหมูย่อ เป็นสูตรของไข่กระทะครับหรือยังไงเดี๋ยวผมจะชิมนะครับไข่กระทะที่ร้านประเทืองนะฮะ
นะคะ ตอนนี้จะเอาไข่ก่อนนะคะ
แล้วก็จะต้องเอาไส้กระทะ
ค่ะ
มันถึงเรียกว่าไข่กระทะนะฮะ
ค่ะ ใส่เนยนิดนึงนะคะ
โอ้ตัวนั้นเป็นเนยครับเอาเนยลงไป เอาเนยลงไปใส่นิดนึง
นิดนึงค่ะ
แล้วก็ให้เนยละลายนะครับเสร็จแล้วก็เอาไข่ลงไป
หมูยอ
ว้าวเดือดแล้วครับนี่
ค่ะ
แล้ว เสร็จแล้วก็ เอาไข่ลงไปนะครับ
อ่า ใส่ลงไปนะคะ
อันนี้เป็น
นะคะ
เป็นแต่งหน้านะครับ
แต่งหน้าค่ะ
อันนี้แต่งหน้าด้วยกุนเชียงหมูยอหมูสับนะครับ
น้ำธรรมดานะคะ
น้ำธรรมดาลงไปนิดนึงนะฮะโอ้เป็นเป็นสูตรเนาะอ๋อ
ไข่จะได้นุ่ม
เนี่ยนี่ครับ
ค่ะ
ไข่มันนุ่มเพราะว่าเอาน้ำลงไปนะครับเอาน้ำลงไปน้ำนะครับแล้วก็หัวหอมนะครับลงไปนิดนึงแล้วก็ปิดฝาครับ กุนเชียงเนาะ อ่ะทีนี้ ปิดฝา
ค่ะรอนิดนึงค่ะ
ครับ รอนิดนึงนะครับ
เอาสุกพอดีบ่คะ
เอาซุกบ่แล้วครับเนี่ยเออเอาซ้ำนี่แหละครับเอาซ้ำนี่แหละ
เอาสำนีแล้วค่ะเนาะ
เดี๋ยวผมมักกินแบบเออไข่ไข่แดงไม่ไม่สุกอ่าโอเค
ไม่สุก ยางมะตูมนะคะ
เอามาตูมโอ้จะมีแบบสุกนะครับสำหรับคนที่มักสุกนะฮะแล้วก็มักแบบอย่างมะตูมสามารถสั่งได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับโอเคครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมเบิ้งขนมปังกันครับอันนี้เป็น
พอดีแล้วค่ะเนาะ
เอากรอบๆพอดีเลยเนาะ นี่คือขนมปังนะครับที่จะกินคู่กับไข่กระทะนะครับอ่ามื้อนี้ผมได้มากินที่ต้นตำรับนะครับ
เวียดนามเขาเอิ้นข้าวจี่ค่ะ
เวียดนามแมนครับเวียดนามก็เอิ้นข้าวจี้อยู่ประเทศลาวเขาก็เอิ้นข้าวจี้กันครับ
คนจีนเพิ่นเพิ่นเอิ้นปาเต๊ะ
ปาเต้อ่าปาเต้ข้าวจี่นั่นแหละเป็นอาหาร ที่ประยุกต์มาจากฝรั่งเศสนะครับที่ประยุกต์จากฝรั่งเศสแต่ก่อนก็เวียดนามก็ เอ่อเวียดนามลาวนะครับก็มีฝรั่งเศสหลายแถวนั้นนะฮะขอโทษครับโทษครับ แล้วก็ควักควักลงนะควักลงบติดกระทะครับบติดกระทะเลย
นิดนึงค่ะฮะพอแล้วฮะเอาเนยใส่นิด
อืม โอ้โหน้ำลายแตกเลยครับผม นี่แหละครับเซตนี้นะฮะเซตนี้เดี๋ยวผมไปนั่งกินบนโต๊ะครับเรียบร้อยครับ
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción Para mi gente.
ครับ
Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sí.
โอ้มาแล้วครับนี่ครับวันนี้ผมสั่งไปนะครับเป็นกวยจับนะครับต้มยำนะฮะแล้วก็มีกระดูกหมูนะครับแล้วก็มีหอมเจียวเส้นนี้จะบอกไว้เลยว่าเป็นเส้นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยนะครับตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองนะครับแล้วผมก็กินครับนี่ครับไข่กระทะนะครับไข่กระทะเป็นอาหารเวียดนามอาหารยวนนะครับซึ่งขึ้นซื้อมากๆเลยนะฮะเรื่องของอาหารเวียดนามนะครับร้านประเทืองนะฮะ
อร่อยด้วย
เส้นนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับของทางก๋วยจั๊บอุบลนะครับเส้นนะครับนี่คือเส้นก๋วยจั๊บเด้อนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองชิมกันนะครับ
เหนียวมากเลยอะเส้นอะ
เห็นเจ๊ประเทืองเพิ่นบอกว่าเส้นเป็นเอกลักษณ์ครับเหนียวนุ่มเหนียวนุ่มจริงๆครับเพิ่นเอ็ดจังไรเนาะนะครับอยากหูบอมาชิมเบิ่งเด้อนะครับร้านประเทืองนะครับอยู่ใจกลางเมืองอุบลราชธานีนะ อืม อืม มันกรอบนะครับนุ่มนะฮะกระดูกนี่ต้มจนเปื่อย อืม ตอนบ้าใหญ่หนึ่งอันก็กว้างครับ อืม
เราชิมให้ดูเด้อ
แต่เราเหลืออีกสาม
ชิมแล้วนะ ชิมแล้วนะคะ อืม ว้าวมาก หอมไข่ค่ะ อืม อืม ว้าวมาก
คนเริ่มหลายครับตรงนี้ครับ อืม ขนมปังเวียดนามนะครับ อยู่แถวประเทศลาวกันว่าข้าวจี่นะฮะข้าวจี่ปาเต๊ะ ละลายหายไปเลยครับ อือหือ อือหือ อืม อืม อันนี้คือปากหม้อนะครับเป็นปากหม้อของร้านโรบอทซึ่งร้านโรบอทนี้ก็อยู่ข้างๆกันกับร้านประเทืองนะครับร้านอาหารเวียดประเทืองนะฮะ ก็จะขายเฉพาะปากหม้อล้วนๆเลยปากหม้อนี่แซ่บมากๆเลยครับเนื้อเหนียวนุ่มยืดได้นะครับ คนเริ่มมาหลายครับ ร้านนี้ เป็นร้านที่อยู่ใจกลาง ของตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับ มาครับ search ใน Google Map ได้เลยนะฮะแซ่บแน่นอนตามมาครับมากิน อืม
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay.
โบกมือบ๊ายบาย
Ahora sigo cantando y sigo gozando.
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Yo sigo cantando y sigo gozando.
สวัสดีครับ ครับจากนั้นผมก็ได้นำมานมัสการนะครับกราบไหว้ศาลหลักเมืองนะครับของเมือง อุบลราชธานีนะครับก็เป็นที่แรกของผมนะครับก็ได้มานมัสการนะครับท่านที่เดินทางมาที่อุบลราชธานีก็อย่าลืมแวะมาจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ และก็สามารถมาขอพรได้นะครับอธิษฐานตั้งจิตนะครับขอให้สำเร็จดังเป้าหมายที่ว่างเอาไว้นะฮะ